ขาประจำนะคะมาจ้าเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ชุดที่หนึ่งเลยนะคะนะที่รักนะชุดที่หนึ่งเลขแรกค่ะ สามห้า สามห้าอุ้ยทำไมวันนี้อาจารย์เคมาเร็วจังเนาะทำไมถึงเจ้าถึงบอกแล้วแท้นะคะเขาอยากให้ที่รักเอวลั่นไปตลาดนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะที่รักค่ะช่วงนี้อาจารย์แค่จะมาเร็วเค็มเร็วนิดนึงค่ะนะคะ นะ อยากให้ที่รักไปตลาดเอวลั่นเร็วนะคะนะสามห้า สามห้าวันนี้มีกระเป๋าตังค์ไหมกราบขออภัยจริงๆกับกระเป๋าสตางค์เนี่ยอาจารย์เคต้องส่งของล็อตแรกให้หมดก่อนก็คือเอาไปทำพิธีที่คำชะโนดวันที่สี่เนาะวันที่แปดหมดแล้วก็จะต้องมาคุยในเรื่องของคอลเลกชันต่อไปนะคะเลิกงานดึกมาได้สวดเลยค่ะอาจารย์ขาใครที่รักที่รักทำหน้าจออย่างนี้ที่รัก นี่นี่ที่รักจิ้มหน้าจอปั๊บเขาให้เลยนะมันจะมีตัวแดงๆนะที่รักเลื่อนเลยเลื่อนตัวแดงๆอ่ะไปตรงที่อาจารย์ชัดตอนสวดมนต์ได้เลยค่ะปั๊บเขาให้เลยค่ะที่รักค่ะใครสวดมนต์ไม่ได้ใครสวดมนต์ไม่ทันปั๊บเขาให้เลยค่ะนะคะ <laughs> นะอยากดูกระเป๋าสตังค์ใช่ไหม กระเป๋าสตังค์จะเปลี่ยนคอลเลกชันแล้วสิที่รักนะคะครั้งหน้าจะเป็นแบบสะพายได้ อ่าคล้องแขนได้ค่ะนะคะจะมีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งหรือว่าใครที่อยากได้เวอร์ชั่นนี้ด้วยเดี๋ยวจะปล่อยคู่กันนะคะนะกราบขออภัยจริงๆค่ะที่รักขานะคะกระเป๋าสตังค์สวยสิ กระเป๋าสตังค์อาจารย์เคอะ เขาเขาเขาแนะนำให้ใช้ไซส์มาตรฐานแต่อาจารย์เคอะที่รักลองสังเกตดูเขาจะยาวกว่ากว้างกว่านะคะไอ้พวกนี้ตัดแต่ราคาพิเศษกว่าหนังแท้ด้วยนะตัดราคาจะพิเศษกว่าหมายถึงว่าราคาไม่ได้ลดลงพิเศษให้นะคะราคาจะพิเศษคือเพิ่มขึ้นไปอีกแต่เราคิดว่ามันเหมาะกับลูกค้าของเราคุณลูกเพจของเรานะวันนี้ได้รับขนมแล้วอร่อยมากใครเนี่ยกราบขอบพระคุณคุณบุญจวนค่ะพี่จ๋านะคะวันนี้อยากกินอีกไหม ขนมเก้าบาทยังอยู่หรือเปล่าอาจารย์ข้าวตังหนูยังอยู่ป่ะอาจารย์ยังได้อยู่ไหมคะ ข้าวตัง ข้าวตังเก้าบาทอะค่ะอาจารย์
อ๋อได้ได้ได้
ได้ไหมหนูรู้สึกว่าที่น้องน้องจะเหลืออีกแปดกล่องหรือเท่าไหร่เนี่ยค่ะ
ขอต่อ ขอต่อหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว
อาจารย์คะหนูขอแบบว่า มีมีอย่างที่ไม่ได้ตัดให้ไหม
เดี๋ยว
ใครอยากได้ขาประจำสวัสดีจ้าที่รักเลขแรกสามห้า นะฮะ เลขที่สองเจ็ดเก้าระวังกระดกเป็นเจ็ดหกค่ะ
ข้าวตังเก้าบาทใช่ไหม
ข้าวตังเก้าบาท ปกติก็ขายกันขั้นต่ำสิบแปดบาทถึงยี่สิบบาทนะ ถุงที่อาจารย์เคให้เนี่ยค่ะสิบแปดถึงยี่สิบนะอาจารย์เคให้เก้าบาทถือว่าไปชดเชยค่าค่าส่ง ค่าส่งที่แรกอาจารย์เคห้าสิบไงไปชดเชยกัน เอาไปชดเชยกันเดี๋ยวมีขนมเก้าบาทอีกชิ้นที่สองเป็นขนมเก้าบาทได้ไหมอาจารย์วันนี้ ได้ไหม
ได้ได้พริกทอด
ที่ที่สองเนี่ยค่าส่งสิบบาทแต่ให้ขนมเก้าบาทไปชดเชยได้ไหม นะแต่ว่าให้ให้ให้บ้านละกล่องให้บ้านละห่อ
ได้หรอ
นะคะได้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 นะคะรอขนมอยู่ค่ะอาจารย์วันนี้วันนี้เคอรี่พี่เคอรี่มาหาอาจารย์เค ธรรมดาเขาจะมาพรุ่งนี้เช้าเขากลัวไม่ทันรอบ อาจารย์เคเขามารับของอาจารย์เคไปสองคันรถวันนี้นะคะสองคันรถวันละประมาณสองคันรถอะที่รัก นะคะนี่น้องแอดมินไม่ไม่แบบแพ็คไม่ได้ ไม่ได้ลืมหูลืมตาที่รักจ้าลูดได้ลูดได้ลูดได้นะ <laughs> ไม่ลืมหูลืมตาเลยน้องแอดมินอาจารย์เคนะคะหลับตาแล้วลูดเลยลูดเลยหลอกแควกหลอกแควกได้เลยนะคะแฟนเพจบอกถึงว่าหลับตาทำทำไมผิดบ่อยนะคะหยอกหยอกนะคะใครที่รับของแล้วนะคะอัดคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะ ไม่ดูดเลยไม่ได้กินขนมคุณน้ำพริกปลาร้าผัดนะคะ เป็นน้ำพริกที่ถ้าที่รักเคี้ยวแล้วที่รักจะรู้ได้ว่า เขาจะมีเครื่องเทศเยอะมากเลยนะคะเครื่องสมุนไพรนะคะไม่ว่าจะเป็น ข่ากระชายตะไคร้หอมกระเทียมเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้กินแค่ ปลาร้า นะคะสับใส่พริก แล้วก็เครื่องปรุงนิดหน่อยแล้วก็ผัดมาไม่ใช่อันนี้พี่ๆจะรู้สึกเครื่องแน่นมากจริงๆแล้วเครื่องแพงกว่าปลาร้าด้วยแต่เราเลือกที่จะใส่เครื่องเพราะเราอยากให้พี่ๆได้ทานเหมือนกับเราที่รู้สึกว่าเอ้ยน้ำพริกเวลาเครื่องมันถึงเนี่ยมันอร่อยมากนะคะรหัสปอปลาเลขสองน้ำพริกปลาร้าผัดค่ะ แปดสิบบาทที่รักแปดสิบบาทค่ะนะคะอย่าเสียเวลาตำเองนะคะ อาจารย์แค่ไม่ขึ้นราคานะคะ ให้ราคานี้นะคะ วันนี้สวดมนต์ไปแล้วจ้ะพี่สุนีจ๋าเดี๋ยวพี่สุนีกดหน้าจอที่รักที่รักที่รักกดหน้าจออย่างนี้นะพี่สุนีกดหน้าจอปั๊บเขาให้เลยนะและตัวแดงๆเนี่ยเส้นแดงๆขึ้นเนี่ยพี่สุนีเลื่อนไปตรงที่อาจารย์ชัด พูดอยู่เลยค่ะนะคะและอาจารย์ชัดก็กำลังพาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอย่างนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะจิ้มหน้าจอก่อนนะที่รักปั๊บเขาให้เลยแล้วก็เลื่อนเลยนะที่รักนะคะนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วก็ น้ำพริกปลาร้าผัดจิ้มกับอะไรก็อร่อยนะคะถ้าสมมุติว่าคนที่ทานแล้วท้องอืดมากๆทานผัดดิบนะท้องอืดมากๆนะให้ลวกผักก่อนทาน